ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการรถกระป๋องกับคุณก้อง ZV นะฮะ อันนี้เราจะไปเจดีย์ควนธงกันนะครับ ไปดูทะเลหมอกครับ ดูทางจะไปมืดมากเลย โคตรมืดอ่ะ โหป่านนี้มีคนวิ่งด้วย โอ้ ป่านนี้ก็มีคนวิ่งแล้วนะเนี่ย ตอนถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ก็อันนี้อยู่บนทางขึ้นเจดีย์ควนธงนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ วันนี้มีหมอกแน่ครับ
โหหมอกอะไรวะฟ้าสว่างมาก
ครับเดินเดินตามมาเลยครับ ถ้ารอบก่อนนี้มัน เอารถขึ้นได้นะครับ แต่มันปัญหาเรื่องมลพิษใด ก็ต้องเดินขึ้นกันนะรอบรอบนี้
อ๋อ ก็ถ่ายวิดีโออยู่
นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยครับ นู่นนะเริ่มมีหมอกแล้วครับ เป็นไงครับ เพิ่งขึ้นมาได้สองร้อยเมตร ไปครับ เดินกันต่อเลยครับ ไปเดี๋ยวจะถ่ายดูเป็นระยะระยะนะครับ
ตอนนี้นะคะ เรามาดูสภาพคุณก้องกันนะคะ
โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก
บอกได้คำเดียวค่ะหมดสภาพ
โอ้ย
ขอความรู้สึกตอนนี้หน่อยค่ะคุณก้อง
โอ้โคตรเหนื่อยเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึงกันโค้งเกือบสุดท้ายค่ะ เพราะยังเหลืออีกโค้งนึง
ขึ้นมาได้ครึ่งเดียว ไปไปต่อต่อ ใช่เดินเดินขึ้นไปสักสักนิดหน่อย ตรงรถยนต์
ค่ะคุณก้อง หลังจากที่หายไป ช่วงหนึ่งในคลิปนะคะ หายไปไหนมาคุณก้อง
เหนื่อยเหี้ย
ค่ะสภาพคุณก้องนะคะ หลังจากที่เดินขึ้นมา เกือบจะถึงจุดชมวิวสูงๆนะคะ ตอนนี้เราก็เกือบ ใกล้มากแล้วค่ะ ถึงจะถึงจุดชมวิวของควนธงค่ะ เพราะว่าเหลืออีกแค่นิดเดียวเองเลยค่ะ ค่ะเราจะไม่ขึ้นไปสูงมากนะคะ เพราะว่า คนเยอะมากเลยค่ะ เราจะอยู่กันที่ตรงนี้ค่ะ
ก็สวัสดีครับ อันนี้อยู่กันที่ยอดควนธงนะครับ อันนี้จะเป็นวิวที่มองเห็นจากยอดนะฮะ อ่ะเป็นไง อันนี้จะเป็น ทะเลหมอกครับ เห็นชัดเลย คนที่มาดูก็ใช้ได้เลยนะ เยอะมาก ตรงนั้นก็จะเป็นป้าย เช็คอินนะครับ อืม อันนี้เป็นยอดแล้ว มาแทนบรรยากาศนะฮะ เฮ้ยแต่หมอกชัดมาก ถ้าได้เดินไปฝั่งนู้นน่าจะเห็นหมอกชัดมากเลย แต่มันไม่มีทางไป ไป ได้วิวสวยๆแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงกันแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่รถนะครับ ก็เราขึ้นด้านบนเร็วไปนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังมา <laughs> เหมือนว่าเราพลาดโอกาสดีๆเลยนะครับ ดู โอ้โหหมอกทั่วเลย
หน้าเหงาวิ่งรู้ด้วย
เหมือนว่าเราพลาดนะครับ ถ้าได้สูงกว่านี้นี่น่าจะสวยกว่านี้นะ ไป ลงด้านล่างกันต่อ
ทำไมมันมาในคลิปนี้วะอยากมันหน้ากันเลยเหรอ
โอ้แต่หมอกเยอะมากอะ เหมือนเราขึ้นบนเร็วไป ตอนนี้ก็อยู่ที่รถแล้วนะครับ นี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเจดีย์ควนธงครับ วันนี้ รถกระป๋องก็พามาพิชิตได้แล้วครับ เจดีย์ควนธง เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับว่าจะไปที่ไหนกันต่อครับ ขอบคุณครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม